Coming like a Hellcat.
โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Euro Truck Simulator สอง นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับชีวิตรถล่องนะครับผมซึ่งผมจะนับ part นี้เป็น part แรกนะครับผมเป็นซีซั่นสองนะครับเป็น part แรกคือทำถามว่าทำไมต้องนับเป็น part แรกใช่ไหม คือเพราะว่า คืออ่ะบางคนอาจจะดูเมื่อหก part ที่ผ่านมาของชีวิตรถล่องนะครับ ก็คือว่าแบบ คือผมเนี่ยขับรถหลายคันมากเลย <laughs> คือซึ่งซึ่งปกติในชีวิตจริงแล้วเนี่ย คนขับแต่ละคนของบริษัทเนี่ยครับก็จะมีแบบรถประจำใช่ไหมเพื่อนๆเออขับคันไหนก็จะขับคันนั้นยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยจนกว่าแบบเหมือนเถ้าแก่จะให้ขึ้นคันใหม่หรืออะไรเงี้ยผมก็เลย เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมก็ทำใหม่ไปเลยนะครับผมก็คือเราจะขับคันเนี้ยคันเดียวและจะแต่งไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะขับคันนี้คันเดียว แล้วก็จะแต่งหัวแต่งหางเนี่ยแต่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหล่ออ่าแล้วเราจะขึ้นคันใหม่กันนะครับผมซึ่งคันใหม่จะเป็นคันไหนเพื่อนๆต้องติดตามนะครับผมก็ พอดีว่าเซฟเก่ามันหายด้วยนะครับก็เลยได้โอกาสทำชีวิตรถล่องซีรีส์เนี้ย เริ่มใหม่เลยนะครับผมก็โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะก็เดี๋ยวเราไป ต่อหางกันแล้วก็ไปรับงานงานแรกกันเลยนะครับผม นี่ฮะ แต่สามชงสามชาก็ยังอยู่นะเพื่อนๆ พอพอพอดังเกินดังเกิน เออผมลืมติด จี พี เอส ในรถว่ะ นี่ครับผมก็จะเป็นหางที่เราจะใช้ประจำในการรับงานนะครับผมหางขนตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นรถเดิมๆเลยนะครับผมล้อเดิมๆอะไรเดิมๆเดิมทุกอย่างนะครับผมมีแค่เครื่องปั่นไฟติดมานะครับผมจะมีแค่ ป้ายทะเบียนที่เป็นกรอบไทเทนะ <laughs> ก็เวอร์ชันนี้มันก็อาจจะกระจกบักๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือน ได้ข้อมูลมาว่า เอ่อแบรนด์ Volvo มีอาการบั๊กนะครับผมในเวอร์ชันนี้นะเพราะว่าแบบเหมือนเหมือนยังไงอะเอา mod ไปลงเยอะเกินไปอะไรมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นเขาพูดกันนะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราหาที่รับงานกัน ในที่ศูนย์ Volvo ใช่ไหม เดี๋ยว ไปรับงานก่อนแล้วกันนะครับรับงานที่บริษัทนี้เลยนะครับหมดเรื่อง โอเคไปเพื่อนๆเนี่ยฮะกระจกมันก็อ้าว คือปกติกระจกมันจะบักๆนะเพื่อนๆแบบจะบักแบบว่าสว่างจ้ามองอะไรแทบไม่เห็นเลยอ่ะ เออก็ต้องระวังรถด้วยนะครับผม โอ้ไม่ได้วะหกล้อมา โอเคครับฝั่งนู้นไม่มีรถไปได้อยู่เพื่อนๆ เขียวพอดีเลย โอ้ยเบรกแรงไปเบรกแรงไป นี่ครับผมบริษัทรับงานเราก็อยู่ข้างหน้านะฮะ วันนี้จะได้งานไปไหนเนาะ โอ้มีทั้ง ตู้สี่ห้าตู้สี่สิบตู้ยี่สิบนะครับผมมีหมดเลยอุ้ยทำไมมันไกลจังวะน่ะ <laughs> โคตรไกลอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ไปไหนอะลิเวอร์พูลเหรอ เอเย่นฮุนได ลอนดอนไป มีงานไหนน่าวิ่งบ้างอะเอาเอาไม่ไกลมากอะเอาไม่ไกลมากเบอร์มิงแฮมเบอร์มิงแฮมนี่ก็น่าสนนะทุกคนเอเย่นเอเวอร์กรีน อ่ะเราจะเปิดงานแรกด้วยเบอร์มิงแฮมนะครับผมแล้วทำไมเงินผมเหลือแปดหมื่นวะเนี่ยเออไม่เป็นไรช่างมันเพื่อนๆ โอเครับงานเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวไปเบอร์มิงแฮมกัน โอ้โหแทงซ้ายด้วย ยากนะครับเราจะถอยมุมมองภายนอกนะ <laughs> ถอยยากถอยยากจริง มุมมองภายในแบบแทงซ้ายเนี่ยคือยากมากนะครับถ้าแทงขวาเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับแทงซ้ายเนี่ยยากจริงๆนะครับ แต่อย่างว่าเพื่อนๆชีวิตจริงเราไปเปลี่ยนมุมมองภายนอกไม่ได้เนาะ ต้องเซียนจริงๆครับถึงจะขับได้ อันนี้เป็นตู้แห้งนะครับแต่ว่าเราก็มีเครื่องปั่นไฟติดรถเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเผื่อแบบบางงานได้วิ่งตู้เย็นอะไรเงี้ยเมื่อกี้มันก็มีงานตู้เย็นมาเหมือนกันนะ เอางี้เลยแล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> บรรจุครับผม โอเคเพื่อนๆ บรรจุเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปติดตั้ง จี พี เอส สักหน่อยนะครับ งานวันนี้ ยี่สิบ ตันนะครับผมกับตู้ สี่สิบ ฟุตนะครับผม คาร์โก้ก็เป็นของ Evergreen นะครับผม เอ่อ Sun Builder อ่าสรุปปลายทางมันอยู่ อ๋อ มันน่าจะเป็นชื่อบริษัทมั้งเพื่อนๆ น่าจะใช่ น่าจะใช่ อ้าว มัน เออ ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปแต่งรถกันก่อน <laughs> ไม่ได้แต่งรถนะครับ ก็คือแบบว่ายังไงอะ ไปไอเนี่ย ไปไอ้นี่คืออะไรวะ ไปติด จี พี เอส เออ พูดให้งงอยู่ได้ ใจเย็นนะ เอ ไอ เอา เอ ไอ หายไปไหนหมดวะ โหล อ๋อ นู่นไง หนึ่งคัน มีคันเดียวเองนะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปยาวๆแล้วนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะได้เรียนออนไลน์ทั้งเทอม เรียนออนไลน์ ทั้งเทอมนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็สอบกลางภาคแล้วด้วยนะครับผมก็ยังเหลืออีก สองวันมั้งที่ต้องสอบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็นั่นแหละฮะ ตามเวรตามกรรมนะครับผม <laughs> จี พี เอส ผม ผมมั่นใจว่าติดได้นะ คันนี้ เอ้ย นี่ไง เอาแบบไหนดีอะ เอาแบบโทรศัพท์ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ แบบนี้มุมมองกว้างกว่า เราจะได้ไม่ต้องไปเปิดไอ้แท็บข้างล่างอะ เดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญเนี่ย ไอ้แท็บตรงเนี้ย เอ้ย เอา กลายเป็นแบบหันกล้องเฉยเลยนะครับ อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ พอ พอติดปุ๊บ มันก็จะมีไอ้ จี พี เอส ตรงนั้นขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย นี่ฮะ วันโว ยาวไปครับผม ยาวไป อ่า อันนี้เราอยู่ที่ลอนดอนนะครับผม ลอนดอน เรากำลังจะไปเบอร์มิงแฮมนะครับ นี่มีอีพูพูอยู่ด้วย <laughs> อีพูพู อิซูซุนะครับ อ่า ไม่มีรถ ไม่มีรถ พวงมาลัยนี่สั่นยิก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 เลยนะ <laughs> ก็ใครที่จะสนับสนุนพวงมาลัยนะผมก็ติดต่อมาได้นะ Facebook ธีรพงษ์นักพ่วงภาษาอังกฤษนะครับ จี ยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะไม่ว่ากัน <laughs> ก็ตอนนี้ กำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ เก็บตังค์แต่ว่าว่าจะยังไม่ซื้อพวงมาลัยนะครับ จะอัพสเปคคอมก่อนนะครับ แล้วจะมา stream ให้เพื่อนๆดูกันเนาะ จะได้ดูแบบ stream แบบลื่นๆนะครับ ตอนนี้อะไรๆก็แพงไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะการ์ดจอนะครับ การ์ดจอนี่แพงมาก การ์ดจอบางตัวนี่คือซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งเลยอ่ะเพื่อนๆ เออ คือแพงแพงมากจริงฮะ แพงมาก คือแบบมันแพงแพงมากเลยนะครับ การ์ดจอตอนนี้ โอเค พูดไปก็เท่านั้นนะครับผม ยาวไป ลองแตะหน่อย อ่ะพอพอพอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าเอานะครับ นี่เพื่อนๆดูซะก่อน พรบรถยังติดสองห้าสามอยู่เลยหยอกๆนะครับ นี่มันสองห้าเท่าไหร่นะสองห้าหกหนึ่งไหม เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> กูหลงพศแล้วเนี่ย สองห้าอะไรวะ ลืม โอ้ย นั่น สะกิดข้างทางไปแล้ว หนึ่งที รถคันนี้แรงมากนะครับผมบอกบอกเลย คันนี้นี่ สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับผม แรงสั่งได้ดังใจนะครับ อ่า เราจะเลี้ยว เอ้ย เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นสะพาน โอ้ ไม่ไหว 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 อือ เนี่ยฮะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ กระจกวอลโว่มันจะ กระจกรถมันจะแบบแสงสว่างแบบจ้าเลยนะครับผม ก็ มันเป็นบั๊กนะครับผม มันไม่ใช่บั๊กของตัวรถนะครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ เหลืออีกไกลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่า จี พี เอส ตัวนี้เขาไม่ได้บอกระยะทางเราเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อแล้วทำไมรถเก๋งขับช้าจังเนี่ย โอ้แล้วเข้าเลนลำบากด้วยนะเพื่อนๆแบบกระจกมองไม่เห็นอะ ลำบากอะ <laughs> ระหว่างโล่เลย โอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเอากระจกข้างเอากระจกลงเนี่ย เอากลายเป็นเรามาวิ่งเลนกลางเฉยเลยวะ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ นั่นแหละฮะวิ่งไปเถอะเขาคงไม่จับแล้วหรอกมั้งเราก็ขับเร็วอยู่นะ อ่ะดูภายดูภายนอกกันบ้างนะครับผมตู้เขียวอีเลยวะ เขียวแบบสว่างมากเลยครับ นี่ดูฮีโน่ดูฮีโน่ ขับไม่ตรงเลนมากู เออขับไม่ตรงเลนดิเฮ้ย พอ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  เดี๋ยวไป จะเอ๋รถคันหน้าเข้าเดี๋ยวจะซวยนะครับ ไม่ทำอะไรก็เสียตังค์ซ่อมรถแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเหลืออีกหกสิบสองไมล์เอ้ยห้าสิบสองไมล์ก็ไม่ถึง ร้อยกิโลเมตรแล้วมั้งเพื่อนๆ ถ้าให้เดานะผมก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ คือผมเจอพ่ออีกแล้ว คือวันๆพ่อจะกักด่านอย่างเดียวเลยใช่ไหม นะฮะมันจะมีอุบัติเหตุอะไรนักหนาวะเนี่ย <laughs> โอ้ยเจอทุกคลิปเลยเว้ย เนี่ยเพื่อนๆเจอตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวจะบินไปดูนะว่า เกิดอะไรขึ้นข้างหน้านะครับผม โอ้โหกากสลิปลับเลย อุ้ยฮอลงด้วยว่ะฮอลงด้วยว่ะเพื่อนๆมันเกิดอะไรขึ้น แค่นี้ถึงก็ต้องฮอลงเลยเหรอ ลิ้นพันลิ้นพัน ขออภัยด้วยฮะ ไม่สนฮะ เราจะไปครับ เราจำเป็นต้องไปทางนี้อ่ะเพื่อนๆ อุ้ย ชน ชน ชนกลวยตำรวจ <laughs> กรวยตำรวจครับ แม่ เจออีกแล้วนะครับ รู้สึกจะเจอทุก part เลยนะเนี่ยชีวิตรถล่องเนี่ย <laughs> โอ้โห ไปครับผม เนี่ยกักอีกแล้ว คือกักแบบกักไกลมากอะเพื่อนๆ แบบโอ้โห ไม่รู้จะกักไกลไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหลบฮอตรงใกล้ๆเนาะ จริงๆมันปิดได้นะ แต่ผมไม่รู้ปิดตรงไหนอะ อะไรวะ โทรศัพท์แจ้งเตือน <laughs> ปล่อยมันนะเพื่อนๆ อย่าไปสนใจนะครับ อ่า เจอปั๊มน้ำมันอีกแล้วเพื่อนๆ เจอปั๊มน้ำมันอีกแล้ว แต่ว่าน้ำมันเรายังเต็มถังอยู่นะครับผม ถึงยังวะ ถึงฮอยังอะ คิดว่าถึงแล้วนะ แบบโอ้โห ถนนโล่งอะเพื่อนๆ ไม่มีรถเลย คือกักไกลเกินนะครับผม คือแบบโอ้โห กักแบบตรงทางแยกอะ แล้วใครก็จะรู้อะ แล้วแบบบินมาตั้งไกลกว่าจะเจออะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามชิดไว้นะครับ ผมเคยผ่านฮอแล้วโดน damage เนี่ย ก็เลยแบบ ค่อยๆไป ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็อาจจะไปได้นะครับ บางที่นี่แบบแคบจนแบบโดนใบพัดฮอฟาดเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ฟาด ฟาดแบบเต็มเต็มรถเลยอ่ะ อ่ะ ยาวไปครับผม ตอนนี้เหลืออีก สิบหก ไมล์สุดท้ายนะครับผม ก็จะถึงจุดหมายปลายทางแรกของเราแล้วนะครับผม ก็เราจะหยุดที่เมืองนี้แล้วคลิปหน้านะครับ part หน้าจะไปเมืองไหนต่อก็ต้องติดตามและรับชมนะครับผม แม่ เดี๋ยวใกล้จะถึงเมืองแล้วเพื่อนๆก็อย่าไปนะครับผม นี่ฮะ ก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับผม ลงใต้สะพานนะครับ อู้ ตำรวจเยอะว่ะ <laughs> เกือบชนเกือบชน ต้องคือแบบต้องหันไปมองเลนเองแล้วอะนะครับ กระจกที่แบบใช้การแทบไม่ได้เลยนะ กระจกมองข้างนะครับ ยี่ห้ออื่นไม่เป็นนะเพื่อนๆแบบพวกสแกนเนียพวก เอ็ม เอ เอ็น หรือ ดาฟ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียก ดาฟ หรือ ดี เอ เอฟ นะครับ ใช่ แบรนด์ แบรนด์นั้นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าเป็นอยู่แบรนด์ Volvo เนี่ย แบรนด์เดียวนะครับผม อ่า ใกล้จะถึงแล้วเพื่อนๆ ใกล้จะถึงแล้ว เราเข้าเมืองแล้วนะครับผม ก็เมืองอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละนะครับ เบอร์มิงแฮม อ่า เหมือนเมืองนี้จะมีศูนย์ เอ่อ เดม เดมเลอร์รถขายอยู่นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไร น่าจะเป็นของ เอ็ม เอ เอ็น นะครับ เบอร์มิงแฮม ก็เราจะขับคันนี้ยาวๆนะครับ แล้วก็จะค่อยๆแต่งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้เงินใหม่นะ ให้มันแบบเหลือน้อยกว่านี้นะครับ แปดหมื่น นี่มันเยอะไปนะครับ ผมกะผิดนะ กะ ผมตอนแรกผมโกงไว้แสนแปดนะครับผม เอาไว้ซื้อเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ซื้อรถด้วย เบรก สะกิดจนได้ ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าหูแตก <laughs> เดินหน้าพอดีเลย อะไรวะ อ๋อ กูเลี้ยวขวานี่หว่า เออ แล้วกูไปอยู่ทำไมเลนซ้ายเนี่ย ฮัลโหล ไม่ดู จี พี เอส นะเพื่อนๆ เฮ้ย แดงอย่างเงี้ย เฮ้ย แดงบ่อยมากอ่ะ อ่ะ นี่ มีสายตู้อ่ะ เออ มีสายตู้เหมือนกันด้วยเพื่อนๆ แต่ตู้เราสูงกว่าเขานะครับ ของเราเป็นตู้ไฮคิวนะครับ ของเขาเป็นตู้ สี่สิบ ฟุตแบบธรรมดานะครับ ของเราจะสูงกว่าเขานะครับ ของเราเป็นตู้ไฮคิวนะครับ ของเราเป็นหางพนัสนะครับผม พนัส คือแบบเป็นหางที่ผมชอบมากเลยนะครับ หางพนัสเนี่ยสวยมากเลยนะครับผม ผมเห็นเยอะด้วยนะ คนใช้เยอะด้วยนะ หางพนัสเนี่ย แต่ยอมรับว่าสวยครับ สวยจริง สวยมาก สวยมากเลย ด้วยรูปทรงนะครับ แล้วก็แบบ โอ้โห ต้อง ต้องยอมเขานะครับ สวยมาก อ่า เมื่อกี้ผมลืมเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ วงเวียนอีกแล้วนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมจะถูกกับไฟแดงมากกว่าวงเวียนนะฮะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห วันไหนไม่ชนนี่ไม่ใช่แม่ทัพกองโจรขับจริงๆนะเนี่ย สงสัยรีบเลี้ยวไปหน่อยนะครับ ใจเย็นนะพี่ขอไปก่อน รถปูนผงก็มา โอเค ถึงบริษัทแล้วครับผม ถึงบริษัทที่เราจะลงงานแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาตู้มาทำอะไร ของในตู้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เราจะจอดแบบบนสุดเลยนะครับ โอ้ งี้ก็วนเลยแหละ ผมอะไม่ถอยจอดหรอก <laughs> วนเลยแหละนะครับ โอ้ เพื่อนๆดูดิ รถ รถ ไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ รถกัดถนนไหม หนักนะครับ หนักนะ รถคันนี้หนักนะ เอ่อ ตีวงพอหรือเปล่าวะ คิดว่าพอนะ โอ้ ด้านหน้ารถเกือบชน barrier ทุกคน อ่า ทีนี้ก็คิดว่าน่าจะถอยยาวๆได้นะครับ ค่อยๆถอยนะเพื่อนๆนะ เราไม่รีบนะครับ เราชิวๆเรื่อยๆนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแม่ทัพกองโจร Channel ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมให้ได้รับชมกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม